ไปกันที่อียิปต์นะครับนักว่ายน้ำลีลาคู่ผสมของไทยก็คว้าเหรียญเงินในการแข่งขันเวทีระดับโลกครับ การแข่งขันว่ายน้ำลีลารายการ World Aquatic Artistic Swimming World Cup สองพันยี่สิบห้า สนาม สอง ที่ประเทศอียิปต์นะครับมีนักกีฬาจากทั่วโลกรวม ยี่สิบห้า ชาติเข้าร่วม ผลปรากฏว่าทีมว่ายน้ำลีลาของไทยในประเภท Mixed Duet Free ซึ่งประกอบด้วยกันตินัน อดิศัยสริบุตรวัย สิบแปด ปี และสุพิชยาทรงพันธ์วัย ยี่สิบสอง ปี ช่วยกันโชว์ลีลาใต้น้ำอย่างแข็งแรงสวยงาม ทำคะแนนได้ถึง สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกหนึ่งห้าเก้า คะแนนครับคว้าเหรียญเงินให้กับทีมว่ายน้ำไทยได้สำเร็จ เหรียญทองเป็นของนักว่ายน้ำลีลาจากสเปนครับ และเหรียญทองแดงก็เป็นโคลัมเบียครับ สำหรับว่ายน้ำลีลาประเภท Mixed Duet Free เป็นการแข่งขันประเภทคู่ผสมชายหญิง การให้คะแนนจะดูในเรื่องความพร้อมเพรียง ความแข็งแรง ความยาก และเรื่องราวที่เล่าผ่านบทเพลงนะครับ ทั้งนี้การตินัน อดิศัยสริบุตร และสุพิชยาทรงพันธ์จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมว่ายน้ำไทย หรือทีมกีฬาทางน้ำไทยนะครับในการลุ้นเหรียญทองซีเกมส์ปลายปีนี้ ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคมครับ